นะครับวันนี้เราจะ นั่งรถไฟไปกรุงเทพ ก็รถเข้าวันนี้รถน่าช้าไปนิดนึงอ่ะ ตอนนี้เราก็ถึงห้องเราแล้วนะครับนี่ที่นั่ง40สิ่งละมือนี่แล้วก็กระจก <laughs> ลงมาแล้วทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ที่ วัด โพนะทุกคนหรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะอยู่ติดกับตลาดท่าเตียนนะทุกคน ทุกคนอาจจะรู้เพลงท่าเตียนมียักษ์วัดโพกับยักษ์วัดแจ้งเขาต่อสู้กันนะ ก็ตามเรื่องเลย ที่กรุงเทพนะทุกคน โอเค นี่ มีหนังสือด้วย โอ้ นี่สินะ เมืองไทย ไปทุกคน
นี่ไงมุมนี้
ไปทุกคน ออกกันทางตรงนี้ ต่างระดับมาก เดี๋ยวตูดช้ำเดี๋ยวก้นช้ำ ทุกคนดูเจดีย์ สวยงามสวยงาม งามหลายเนอะ วิวรอบๆเลยทุกคนนี่ มีสวนดอกไม้ด้วย Welcome Welcome to วัดโพนะทุกคนแต่อ่านยากนิดหนึ่ง นะ มีต้นกล้วยด้วย มีหินด้วยนะมีน้ำตก น้ำตกตกแต่งไง นี่ทุกคน สวยมากสวยไหม ถามว่าสวยไหมสวย ความรู้สึกคือสวยสวย ถามว่าน้ำอะไรน้ำตกแต่งเฮ้ย โอ้ วัดโพทุกคนอ่านออกไหมนะ วัดโพอะไรสักอย่าง อ่านยากมากทุกคน เข้าประตูกัน นี่ อะไรเนี่ย อุ้ย มีไอศครีมมีเครื่องดื่มขาย และนี่ก็คือภายในวู้มีโบสถ์ด้วยทุกคน ดูดิ โอ้โหใครจะอ่านออกด้วยกันนะนี่ โอเค ร้อนมากทุกคนดูแดด แดดอยู่ไหน นี่แหละถ้าคนมาเที่ยวกรุงเทพก็มาเที่ยววัดโพกรุงเทพมีสถาน ที่ท่องเที่ยวหลากหลายนะ จะอ่านออกไหมเนี่ย มีนวดแผนไทยด้วยนวดแบบไทย องค์การยูเนสโกนะเมื่อกี้ โอ้ my god มาทุกคนเข้าโบสถ์กัน CPU ร้อนมากเลยตอนนี้ นี่คือโบสถ์นะจ๊ะ กรุณาถอดรองเท้านะทุกคน Take your foot เฮ้ย Take off your shoes Take off your shoes นะ ต้องถอดรองเท้า มีชั้นวางรองเท้าอยู่แม่นั่นแหละชั้นวางรองเท้า นี่ ทุกคนสวยงามมาก นี่ชั้นวางรองเท้าเหรอขออนุญาตถอดรองเท้ากันนะ เรียบร้อย ไม่อาจจะช็อตนิดนึงนะทุกคน ก็ขออภัยนะถ้าเกิดไม่ช็อตเยอะนะ ตรงที่ไม่ช็อตเยอะมากๆอ่ะเราจะตัดออก The Holy Buddha แปลว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะทุกคน สาธุครับ โอ้โห ทุกคน สวยงามมาก อุ๊ย ทุกคน พระ คาถา สวดประจำวันเสาร์นะพระนาคปกนะ ดอกไม้ธูปเทียน ทองคำเปลวทุกคนแผ่นละชุดละ20 บาทนะ ก็ถือว่า อย่างละ5 บาทเลย ชุดละ20 บาทโอเค สาธุครับ สวยงามมากเลยทุกคน โอเค เดี๋ยวไปเจอกันข้างนอกครับ ไปทุกคนยังมีโบสถ์อีกหลังนึงนะครับ อู้ กลับมารองเท้าแล้วจ้ารองเท้าจูจี้รัก ใส่จนโหขาดหลุดลุ่ยหมดแล้ว โอเค ไปทุกคน โอเค โอ้โห ขอโทษครับ ห้ามขำนะทุกคนอย่าขำนะอย่าขำนะ อย่าขำนะ บาปนะจ๊ะ สาธุครับ โอ้โห ทุกคนดูดิ ไป เจดีเล็ก อันนี้เจดีย่อย อันนี้ มีดอกแก้วนะทุกคน กลิ่นหอม วิทยาศาสตร์ เหนื่อยมากเลยทุกคน ถ้าไม่ช็อตนะขออภัยนะครับ ไม่ช็อตเยอะเดี๋ยวเราจะตัดช่วงไม่ช็อตเยอะออกไป เรายังไม่เข้าไปในนู้นที่นะเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปนะทุกคน เราไปเยี่ยมชมดอกแก้วอีกสักครั้ง
จะถ่ายคนนะเพิ่งจะถ่าย
โอเคทุกคนไปทุกคนไปอีกหลังหนึ่งโบสถ์นะโบสถ์ อากาศโอ้ยแดด โอ้ยนอน ร้อนจังเลย โอ้ ไม่ช็อตแน่นอนเลยผมรู้เลย ว่าต้องไม่ช็อตแน่นอนเลยในคลิป โบสถ์นะครับ มีอีกสองหลังเหรอ โบสถ์หนึ่งโบสถ์ละอีกหนึ่งโบสถ์สองโบสถ์โบสถ์สองหลัง อากาศก็ร้อนแทบตายเว้ยไม่ใช่ ทุกคนได้ยินเสียงไหมเหนื่อยมาก โคตรๆเลยเหนื่อยมาก โอ้ ขออนุญาตไม่ถ่ายหน้าคนนะครับเพราะว่าเผื่อมีลิขสิทธิ์เนาะ ไป ร้อนร้อนโอ้โหมือถือเครื่องโคตรร้อนเลยทุกคน ร้อนขนาดนี้ นี่โบสถ์ นี่คือโบสถ์นะทุกคน นี่ โบสถ์ใหญ่อยู่เหมือนกันนะ ครับ เดี๋ยวเราถอดรองเท้าก่อนนะ
เดี๋ยวแม่หาโบสถ์ก่อน
โอเค จ้ะ นี่ครับ ภายในโบสถ์นะทุกคน ก็จะมีพระแบบนี้เลย สวยมาก เดี๋ยวตัดภาพแล้วกันนะทุกคน สวยมาก ทุกคนดูสิ กี่เมตรเนี่ย ไป เข้าข้างในกัน ทุกคนเดี๋ยวเราค่อยเข้าแล้วกันนะ ดู ทุกครับ สวยมากทุกคน เราจะเข้าไปข้างในได้ไหมเนี่ย นี่ทุกคนดูดิ มีโบสถ์มีอะไรหลากหลายนะ โอ้ พระมหาเจดีย์ ศรีสันเพชรดายานใช่ไหม อ่านไม่ออกอ่ะ ทุกคนดูสิ สูงมาก โอเค ตอนนี้ก็ท่องเที่ยวกันเยอะแล้วนะ เดี๋ยวขอจบคลิปแค่นี้นะทุกคน อย่าลืม ติดตามตอนต่อไปนะ ก็คือการนั่งรถไฟกลับ จากกรุงเทพกลับบ้านผมนะที่นาบอนนะ บ๊ายบายทุกคนเจอกันครับ